สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตรวจเต้านมด้วยตนเองกันนะคะ
การตรวจเต้านมด้วยตนเอง เป็นวิธีการคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมในระยะแรก สามารถทำได้ง่าย สะดวก และสามารถคัดกรองโรคเบื้องต้นได้ดี หากตรวจพบก้อนที่เต้านมในระยะแรก มีโอกาสรักษาให้หายขาดได้สูงมากค่ะ
เราควรตรวจเต้านมเมื่อไหร่ดีล่ะ
เราควรตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือ 7-10 วันนับจากวันแรก หรือในวันเดียวกันของทุกเดือนหากอยู่ในวัยหมดประจำเดือน เรามาเริ่มตรวจเต้านมกันเลยดีกว่า การตรวจเต้านมด้วยตนเอง ประกอบด้วยการดูและการคลำ ปฏิบัติดังนี้นะคะ ให้ยืนหน้ากระจก เอามือเท้าสะเอว ดูความผิดปกติของเต้านม เช่น ขนาด รูปทรง สีผิว มีรอยบุ๋ม ตำแหน่งของหัวนม มีการดึงรั้งของเต้านมหรือไม่คะ
ลองทำตามตัวอย่างกันนะคะ
เริ่มตรวจเต้านมกันเลยค่ะ การตรวจเต้านมมีอยู่ 2 วิธี 1 คือการดู 2 คือการคลำ ให้ทุกท่านยืนหน้ากระจกเอามือเท้าสะเอว ดูลักษณะของเต้านม รูปร่าง สี หรือความผิดปกติต่างๆ
การดูขั้นตอนที่ 2 ให้ยกแขนสองข้าง เหยียดขึ้น ดูความผิดปกติของเต้านมส่วนล่างว่ามีหรือไม่ค่ะ
ลองทำตามตัวอย่างกันนะคะ
มือขึ้นทั้งสองข้าง ดูความผิดปกติของเต้านมส่วนล่าง
การดูขั้นตอนที่ 3 ให้มือเท้าสะเอว และโน้มตัวลง จากนั้นให้สังเกตความผิดปกติของเต้านมส่วนบนว่ามีหรือไม่ค่ะ
ลองทำตามตัวอย่างกันนะคะ
มือเท้าสะเอวโน้มตัวลงไป สังเกตความผิดปกติของเต้านมส่วนบน
หลังจากดูเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาคลำเต้านมต่อเลยนะ
ว่าแต่เราจะคลำเต้านมได้อย่างไรบ้างล่ะ
วิธีการคลำเต้านม สามารถคลำเต้านมในท่ายืนและในขณะอาบน้ำ หรือคลำในท่านั่งและท่านอนก็ได้ หากคลำเต้านมในท่านั่งหรือท่านอน ให้ใช้ผ้ารองใต้ไหล่ข้างที่จะตรวจ เพื่อให้คลำเต้านมได้ง่ายขึ้นนะคะ
เรามาเริ่มคลำเต้านมพร้อมกันเลยนะคะ
วิธีการคลำเต้านม เราสามารถคลำเป็นวงกลม แนวรัศมี หรือแนวตรงก็ได้ แต่ขอแนะนำให้คลำเป็นวงกลม เนื่องจากเป็นวิธีที่ง่ายค่ะ
ให้ยกแขนข้างที่ต้องการตรวจขึ้น จากนั้นใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง ของแขนฝั่งตรงข้าม มาคลำเต้านมเป็นวงกลม เริ่มจากหัวนม วนเป็นรัศมีไปเรื่อยๆ จนสุดใต้รักแร้ของแต่ละข้าง โดยไม่ยกนิ้วขึ้น
ลองทำตามตัวอย่างกันนะคะ
ข้างที่ต้องการตรวจขึ้นด้านบนไขว้ไปด้านหลัง ใช้นิ้ว 3 นิ้ว คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของมือฝั่งตรงข้ามมาตรวจ
การคลำให้ลงน้ำหนักให้เบา ปานกลาง และแรง ในทุกตำแหน่ง เพื่อให้สัมผัสเนื้อของเต้านมทั้งหมด
เมื่อคลำเต้านมทั่วทั้งเต้าแล้ว ให้ใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือ บีบหัวนมเบาๆ และสังเกตน้ำที่ไหลออกมาด้วยนะคะ
และหลังจากที่คลำเต้านมครบทั้งสองข้างเรียบร้อย ให้คลำบริเวณของรักแร้ทั้งสองข้างด้วยนะคะ
และหากพบอาการผิดปกติ ดังต่อไปนี้ พบก้อนที่เต้านม หรือก้อนที่รักแร้ น้ำจากหัวนมเป็นสีน้ำตาล สีช้ำเลือดช้ำหนอง ให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ
เรามาตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือนกันนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคมะเร็งเต้านมค่ะ